ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันนะคะ หลายๆ คนถามกันมาเยอะเลยนะ Mazda 2 มาหรือยังนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้ว 1 คันนะคะ ผ่อนเพียงไม่เกิน 6,000 บาทนะคะ ถ้าใครตามหาอยู่ต้องรีบนะคะ เพราะมาคันเดียวนานๆมาทีค่ะ คันนี้เป็น Mazda 2 High Connect 1.3 นะคะ เป็นรถปี 2018 ทุกคนนะคะ ราคานะคะเพียง 300,000 กว่าบาทนะคะ รถเพิ่งเข้าเลยนะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดขัดเครื่องสีให้นะคะ ยังมีมอมแมมอยู่เล็กน้อยไม่ว่ากันเนาะนะคะ ตาไฟสวยๆนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ daylight ให้ครบเลย คันนี้ได้สีเทานะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ยางคุณภาพดีกู๊ดเยียร์กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าค่ะ ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถเลย รถ 5 ประตูนะคะ สีเทาเท่ๆแบบนี้มาให้นะคะ เดี๋ยวเราขัดเคลือบสีทำสปาให้อาจจะมีฝุ่นมีรอยบ้าง เล็กๆ น้อยๆนะคะ ตามภาษารถใช้งานนะคะ used car ปกติก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ด้วยสภาพรถที่คัดมาให้คือรับประกันไม่มีชนหนัก เปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอนสบายใจได้ค่ะ เอาล่ะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของนี่ทุกคนนะคะ กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังสเกิร์ตปลายท่อคู่ให้ด้วยนะคะ ภายในจุของสัมภาระได้เยอะไม่ต้องห่วงค่ะนะคะสำหรับภายในนี่มีม่านกั้นโซนให้นะคะ เบาะพับราบได้ค่ะเพื่อนๆดูนะ รถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำค่ะน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้นะคะนี่ บรรยากาศภายในนะคะ ก็โปร่งโล่งสบายนะคะ พูดถึงออปชันคือจะบอกว่าออปชันคือจัดเต็มแน่นอนนะคะ นี่ภายในของเขาค่ะ ได้ชุดเบาะนะคะ สวยๆแบบนี้เลยทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะคะ มาดูในส่วนของออปชันกันเลยดีกว่านะคะสำหรับออปชันคันนี้นะคะ ก็เป็นตัว Sky Active นะคะ เทคโนโลยีนะคะ แน่นอนว่าเป็น Mazda 2 นะคะ สวยๆนะคะ พร้อมออปชันแบบนี้เลยนะคะ นี่ขึ้นรถกันนะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้ 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ ติดรถไว้ให้นะคะ เบาะก็ปรับ manual ได้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้านะ ยังมอมแมมอยู่เลยนะทุกคนนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะจ๊ะ อยากให้ดูกันก่อนว่าใครมีรถเข้าใหม่นะคะ นี่คือพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction Cruise Control อยู่นี่นะคะ ปรับโหมดต่างๆ ตรงนี้เลยนะคะ รถปี 18 ไมล์น้อยวิ่งไปแสนนิดๆถือว่าน้อยมากๆเลย เข้าศูนย์เช็คทุกระยะค่ะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือจอ Pop Up ทุกคน จอ Pop Up แบบ Touch Screen นะคะ จะไปได้ทุกโหมดเลยวิทยุ FM AM นะคะ ไป Navigator ก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะใช้ Control Center ก็ใช้ได้ตรงนี้เลยมี Navigator ให้ด้วยนะคะ กดปุ่ม Navigator นะคะ ระบบนำทางเข็มทิศก็จะทำงานแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของการขับขี่ค่ะ มีโหมดสปอร์ตนะคะ นี่ทุกอย่างให้ด้วยนะ ให้ดูว่ามีช่องเสียบสาย USB AUX นะคะ ให้ครบเลยปรับแอร์กันตรงนี้ง่ายๆค่ะ จอ Pop Up นะคะ สามารถนะคะมองกล้องหลังได้ง่ายแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นที่วางโทรศัพท์ที่ติดรถจากเจ้าของเดิม นี่เจ้าของเดิมให้มานะคะ เดี๋ยวเราจะถอดล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะ ให้เหลือแค่ความว่างเปล่านะคะ สวยๆฉ่ำๆให้เพื่อนๆเลยนะ ถ้าใครตามหาอยู่นะคะ รีบเลยคันนี้นะคะ ก็เป็น Mazda 2 Sky Active High Connect นะคะ รถปี 18 นะคะ ราคาพิเศษถึง 300,000 กว่าบาทค่ะ ผ่อนเพียง 5,700 นะคะสำหรับใครที่ตามหาอยู่รีบเลยนะคะ จัดมาให้แล้วนะ ต้องไวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ